มองกล้องนะครับทุกท่านมองกล้อง
สโมสรโรตารีบางแคธนบุรี 50
เอามองกล้องครับ
นำพาสโมสรมาอย่างสง่างามโดยท่านนายกผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิราสิริวศรีวีรสิทธิ์ มีผลงานในปี 118 มาอย่างมากมายภายใต้การดูแลของท่านผู้ช่วยผู้ว่าการภาคสุภาพรเทพพัฒนะ และในปี 119 จะยังนำพาสโมสรรุดหน้าไปอย่างมั่นคงโดยท่านนายกรับเลือกสมัครฤทัยนุประสงค์ ท่านผู้ช่วยผู้ว่าการภาคดร.จันทนาอินทศิริเป็นผู้ดูแลสโมสรครับ
ครับท่านนายกหันมาทางนี้เลยครับโอเคถ่ายรูปอีกรูปนะครับถ่ายรูปครับโอเคครับครับ ครับถ่ายรูปอีกรูปหนึ่งครับถ่ายรูปอีกรูปหนึ่งครับโอเครูปสุดท้ายครับยิ้มหวานๆโอเคขอบคุณมากครับ
วันนี้มีรอยยิ้มแห่งความสุขและความภาคภูมิใจนะคะ ลำดับที่